วันนี้วันพิพิธภัณฑ์ไทยนะคะ อยู่บ้านมาหลายเพลาแล้วก็ครั่นเนื้อครั่นตัว มีบัตรนี้อยู่กับตัวนะคะ Museum Pass ใช้ได้1 ปี ก็เกรงว่า จะไม่คุ้มนะคะ ก็ ร้อนอาจออกมาหาที่เช็คว่าพิพิธภัณฑ์ไหนเขาเปิดกันอยู่บ้าง งั้นเดี๋ยวเราลองไปเช็คกันดูว่าจะได้เข้าพิพิธภัณฑ์ไหนบ้าง มันจะต้องมีเปิดสักที่นึงแหละ
ที่นี่พิพิธภัณฑ์ Toonie Toy ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นที่เก็บพวกแบบหุ่นตุ๊กตา การ์ตูนที่เราจะรู้จักกันสมัยแบบเด็กๆ แล้วก็โตมาก็ยังจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้อยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆเนาะที่เข้ามาชม ก็จะมีพวกนักสะสมอยู่บ้างแหละ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
Expelliarmus!
Wingardium Leviosa.
Expecto Patronum!
ตอนแรกเข้ามาก็ ไม่ได้คาดหวังว่า จะอินมาก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้สะสมพวกตุ๊กตา แต่ว่า มันก็รำลึกถึงความทรงจำในวัยเด็กได้ มันจะต้องมีสักตัวหน่ะเด็กๆอะที่เราจะชอบเนาะ ก็ ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ